สไปเดอร์แมน
เรากำลังสร้างบ้านพร้อมกับลานจอดรถ
อเวนเจอร์
โอ้โห โทษนะครับไทก้า รถแลมโบของคุณจอดอยู่ที่ไหนแล้วครับ แล้ว
ตรงนี้
ไหนดูดิโอ้โหนี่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 ดงแลมโบครับผม ดงแลมโบครับผมนี่นี่จอดเรียงกันนี่ไทก้ามีแลมโบกี่คันเนี่ย
อืม
อือหือ โอ้โหโอ้โห ไทก้าช่วยเอาแท็กซี่มาจอดหน้าบ้านหน่อยได้ไหม เอาแท็กเอามีแท็กซี่ไหมเอาแท็กซี่มาจอดหน่อย
ไม่จอ
เนี่ยเดี๋ยว
มันไม่เห็นเท่เลยไม่เท่เลย
ไม่เท่เลยอะแท็กซี่เอาเหรอเอากระบะก็ได้กระบะมา
ก็แบบไม่
ไม่เท่เหรอ ไม่เผื่อให้แม่บ้านเขาไปตลาดเนี่ยเอาแท็กซี่มารอดิ เอาแท็กซี่มารอหน่อย
สไปเดอร์แมน รถอเวนเจอร์
ครับผม โอ้โห ต่อยาวเป็นทางด่วนเลย
มีอีก ไหม อืม
ดงครับผมดง สิบนาทีไปอาบน้ำเอ้ยสิบนาทีไปนอนนะลูกนะ